สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำตาลนะครับ ถ้าในส่วนของฟันเนี่ยหลายๆคนคงจะทราบกันอยู่แล้วว่าน้ำตาลเนี่ยทำให้เกิดฟันผุ แต่จริงๆแล้วน้ำตาลมีอันตรายมากกว่านั้นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเชิงลึกเลยว่าน้ำตาลเนี่ยส่งผลเสียอะไรกับร่างกายเราบ้าง อันดับแรกเลยก็คือน้ำตาลกับฟันผุ เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าหากเรากินน้ำตาลมากๆเนี่ยมันทำให้ฟันผุเพราะอะไรวันนี้คุณหมอจะอธิบายให้ฟัง เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเมื่อกินเข้าไปในปากเราแล้วเนี่ยมันจะก่อเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ เราเรียกว่าไบโอฟิล์มนะฮะเคลือบที่ผิวฟันเรา จากนั้นเนี่ยเชื้อแบคทีเรียในช่องปากที่เรียกว่า Mutans Streptococci ก็จะมากินน้ำตาลนะฮะแล้วสิ่งที่มันขับถ่ายออกมาก็คือจะเป็นกรด ซึ่งทำให้ผิวฟันเราเนี่ยผุเป็นรูลงไปเราก็เรียกว่าฟันผุนะครับ ดังนั้นยิ่งเรากินน้ำตาลมากและบ่อยเท่าไหร่ อาหารของเชื้อโรคหรือเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ ฟันเราจึงผุได้ง่ายนั่นเองนะครับ แต่นี้ น้ำตาลยังไม่ได้แค่ทำให้ฟันผุเท่านั้นนะฮะ หากเรา บริโภคหรือกินน้ำตาลเนี่ยเข้าไปเยอะๆนะน้ำตาลในกระแสเลือดเราเนี่ยจะสูงขึ้นเกิดเพื่อให้พลังงานกับร่างกาย แต่ตอนนี้ถ้าเรากินมากจนเกินไปเนี่ย จนล้นกว่าที่ร่างกายจะนำไปใช้ได้เนี่ยนะฮะ น้ำตาลเหล่านั้นเนี่ยก็จะนำไปกักเก็บนะฮะ ตามส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างเช่นถ้ามันไปสะสม ในตับเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นทำให้ไขมันเนี่ยน้ำตาลมันจะเปลี่ยนจากน้ำตาลไปเป็นไขมันแล้วก็สะสมอยู่ในตับ ก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าไขมันพอกตับหรือ fatty liver นะฮะนอกจากนี้ไขมันน้ำตาลที่มันเหลือใช้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็มันจะสะสมไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับอย่างเช่นบริเวณหน้าท้องต้นขาทุกส่วนเลยทำให้เกิดภาวะที่เราอ้วนแล้วก็ลงพุง นะครับแต่นี่มันมีผลเสียยังไง เมื่อน้ำตาลที่มันมากจนเกินไปเนี่ย มันทำให้เราเกิดภาวะไขมันพอกตับ แล้วก็ภาวะอ้วนลงพุงแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่มันตามมาก็คือ มันจะทำให้ เกิดกระบวนการอักเสบของร่างกายเนี่ยเมื่อเรามีน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยสูงๆเนี่ย ร่างกายเราก็จะต้องตับอ่อนเนี่ยจะต้องผลิตอินซูลินออกมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่จะดึงน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยเข้าไปสู่เซลล์แต่นี้ ถ้าเรายังคงกินน้ำตาลมากเข้ามากเข้าซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยร่างกายจะเกิดภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินนะฮะนั่นหมายความว่า ผลิตอินซูลินมายังไงก็ไม่เพียงพอที่จะดึงน้ำตาลเนี่ยจากกระแสเลือดเข้าไปสู่เซลล์ได้น้ำตาลจึงตกค้างในกระแสเลือดเรามากขึ้น นะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินและเป็นเบาหวานชนิดที่2ตามมานะฮะแต่นี้เมื่อเรากินน้ำตาลมากๆเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินจนกระทั่งมีน้ำตาลในเลือดมากและเป็นเบาหวานชนิดที่2แล้วเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าเมื่อเลือดเราเนี่ยอุดมไปด้วยน้ำตาลนะฮะมากมายเลยเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ ไปทั่วร่างกายเลยนะฮะ ซึ่งการอักเสบโดยเฉพาะเกิดการอักเสบที่ผนังหลอดเลือดเราเรียกว่า vasculitis นะฮะ เมื่อเกิดกระบวนการอักเสบของผนังหลอดเลือดแล้วเนี่ยแต่นี่เลือดเนี่ยจะต้องสูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะดังนั้นเมื่อร่างกายมีภาวะอักเสบจากการที่มีน้ำตาลในกระแสเลือดสูงแล้วเนี่ย โรคของอวัยวะอื่นๆก็จะตามมาเยอะแยะเลยตั้งแต่หัวจรดเท้านะฮะ ในส่วนของเส้นเลือดสมอง เมื่อมันมีน้ำตาลเนี่ยมากๆอยู่ในกระแสเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยหลอดเลือดบริเวณสมองก็จะตีบนะฮะแตกตันเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองแตกเกิดเป็นสโตรกตามมาได้นะฮะในส่วนของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงดวงตาของเราเหมือนกันถ้ามันมีน้ำตาลมากๆในกระแสเลือดเนี่ยเส้นเลือดเนี่ยก็จะเปราะแตกแล้วก็ทำให้เกิด เขาเรียกว่าเบาหวานขึ้นตาได้ก็คือตาบอดได้เลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของฟัน หาก เรามีภาวะเบาหวานแล้วเนี่ยนะครับ เส้นเลือดที่มาหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อปริทันเนี่ยก็จะไม่ดีนะฮะส่งผลให้ โรคเหงือกโรคปริทันเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็วดังนั้นคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ย เหงือกมักจะเป็นหนองแล้วก็ฟันก็จะโยกทั้งปากนะครับอาจจะต้องสูญเสียหรือต้องโดนถอนฟันเลยนะเพราะว่าโรคเหงือกและโรครำมะนาดเนี่ยจะลุกลามอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ในส่วนของเส้นเลือดหัวใจเนี่ย ผู้ที่เป็นเบาหวานแล้วก็มีน้ำตาลในเลือดสูงๆเนี่ยเส้นเลือดที่มาเลี้ยงหัวใจก็จะเกิดการตีบตันได้ง่ายนะครับทำให้เป็นโรคหัวใจขาดเลือด เป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยตามมานะฮะ เมื่อเส้นเลือดเนี่ยเกิดการอักเสบเกิดการแข็งตัวแล้วเนี่ยความดันเลือดก็จะสูงขึ้นนะฮะส่งผลให้การกรองของไต เมื่อน้ำตาลในกระแสเลือดมีปริมาณสูงมากขึ้นกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดและทั่วร่างกายนะครับร่วมกับความดันที่สูงขึ้นเนี่ยไตก็จะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะกรอง เอาน้ำตาลเนี่ยนะครับเพื่อที่จะดึงน้ำตาลกลับนะฮะความดันในไตเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะฮะส่งผลให้ไตเสียแล้วก็มีโรคไตตามมานะฮะในส่วนของ เส้นประสาททั้งหลายแหล่นะครับที่ เมื่อมีเบาหวานหรือน้ำตาลมากๆแล้วเนี่ยการทำงานของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงโดยเฉพาะส่วนขาเนี่ย ก็จะไม่ดีนะครับเส้นเลือดจะไปเลี้ยงส่วนขาเนี่ยได้ไม่ดีทำให้ถ้าเกิดเป็นแผลแล้วเนี่ยแผลก็จะหายช้าแล้วก็เกิดเป็นเนื้อตายอาจจะต้องสูญเสียขาได้นะอาจจะต้องโดนตัดขา ถ้ามีการติดเชื้อและแผลนั้นไม่หายนะครับ เห็นไหมฮะว่าการที่เรากินน้ำตาลเยอะๆจนกระทั่งเรามีความเสี่ยงที่จะมีเบาหวานแล้วเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือโรคอันตรายเยอะแยะเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยจากงานวิจัยล่าสุดเลยนะเรายังพบว่าคนที่มี กินน้ำตาลมากๆเนี่ยนะฮะก็จะทำให้อายุขัยเนี่ยสั้นลงนะฮะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะทำให้ความยาวของเทโลเมียร์ หรือไอตัวหุ้มปลายของโครโมโซมเนี่ยสั้นลงนะฮะนอกจากนี้เรายังพบว่าการกินน้ำตาลมากๆก็จะทำให้เราแก่ไวนะเพราะอะไรเพราะว่า น้ำตาลเนี่ยทำให้เกิดกระบวนการไกลเคชันก็คือน้ำตาลที่มันมากเกินไปเนี่ยมันจะมาจับแล้วก็มาเกาะ กับพวกเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ พวกโปรตีนพวกไขมันเนี่ยทำให้กระบวนการสร้างและกระบวนการซ่อมแซมคอลลาเจนและอิลาสตินเนี่ยเสียไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะเกิดริ้วรอยเกิดความเหี่ยวย่นก่อนวัยอันควรด้วยนะฮะอย่างที่เขาบอกว่ายิ่งกินน้ำตาลมากก็จะยิ่งแก่ไวนะฮะ ดังนั้นเนี่ย <coughs> ในเมื่อเรารู้ตัวอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายดังนั้นเราก็จะต้องลดละเลิกถ้าเลิกได้เนี่ยจะดีมากๆนะฮะจริงๆตัวน้ำตาลเองเนี่ย ไม่ได้เป็นสารที่ก่อพิษนะมีงานวิจัยละที่เขาบอกว่าการบริโภคน้ำตาลมากๆเนี่ยกระตุ้นให้เกิดมะเร็งหลายชนิดในร่างกายด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วโดยตัวของน้ำตาลเองเนี่ยไม่ได้เป็นพิษหรือว่าไม่ได้เป็นสารคาร์ซิโนเจนไม่ได้เป็นสารก่อมะเร็ง นะครับเพียงแต่ว่า <coughs> ถ้าเรากินมันในปริมาณที่มากๆจนเกินไปเนี่ย จนทำให้เราเกิดภาวะอ้วนลงพุงแล้วเนี่ยนะฮะ มีปริมาณไขมันเซลล์ไขมันเยอะๆนะฮะเซลล์ไขมันที่มันเยอะๆเนี่ยมันก็จะปล่อย เขาเรียกว่าสารที่เรียกว่า adipokinase นะฮะซึ่ง adipokinase เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำลาย DNA แล้วก็ทำให้เซลล์เนี่ยเกิดกลายพันธุ์เป็นมะเร็งนะฮะก็นั่นหมายความว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะส่งผลทางอ้อมให้เกิดมะเร็งได้นะฮะดังนั้นถ้าเราไม่กินน้ำตาลได้ก็จะดีมากๆนะฮะ แต่นี้สำหรับคนที่อยากกินน้ำตาลเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเขาก็มีข้อแนะนำนะครับว่าถ้าเราไม่สามารถเลิกกินน้ำตาลได้เนี่ยเราก็ไม่ควรกินวันหนึ่งเนี่ยเกิน6ช้อนชานะครับ1ช้อนชาเท่ากับ5กรัม ดังนั้น6ช้อนชาก็คือเราไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกินวันละ6 5 30กรัมนะฮะ แต่นี้เราจะเห็นได้ว่าในเครื่องดื่มทั้งหลายแหล่เนี่ยอันตรายมากเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมกาแฟขวดกาแฟกระป๋องนะฮะชาขวดทั้งหลายแหล่รวมถึงในนมและในโยเกิร์ตด้วยแล้วก็น้ำผลไม้ทุกชนิดเลยที่บรรจุขวดบรรจุกล่องขายนะครับ พวกนี้ถ้าเราไปมองในข้างขวดเราจะเห็นว่าขวดหนึ่งกล่องหนึ่งหรือกระป๋องหนึ่งเนี่ย มีน้ำตาลตั้งแต่10ถึง20กรัมเลยทีเดียวแล้วแต่ยี่ห้อนะฮะดังนั้นข้อแนะนำก็คือถ้าไม่กินได้จะดีที่สุดแต่ถ้าเราจำเป็นต้องกินเนี่ยไม่ควรกินเกินวันละ2ขวดหรือ2กระป๋อง นะฮะเพราะหากเรากิน2ขวด2กระป๋องขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานน้ำอัดลมนะฮะโยเกิร์ตอะไรพวกเนี้ยน้ำตาลเราจะเกิน30กรัมต่อวันแน่นอนนะครับซึ่งเราก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆของร่างกายของเรานั่นเอง นะฮะดังนั้นจำไว้เลยนะครับถ้าอยากสุขภาพดีต้องไม่กินน้ำตาล หรือถ้ากินก็จะต้องไม่เกิน6ช้อนชาหรือ30กรัมต่อวันนะครับ